แววตาอ่อนโยนบนใบหน้าถ่ายทอดความรู้สึกของแม่ คือผลงานสีน้ำภาพแรกของบุญกว้างนนเจริญ หลังจากหยุดเขียนสีน้ำมันมาราวห้าปี การลงสีที่ฉ่ำหวานให้แสงเงาส่งผ่านอารมณ์จากแบบสู่กระดาษได้อย่างชัดเจน เต็มไปด้วยความรู้สึก คือความโดดเด่นในภาพเขียนของศิลปินผู้นี้ เกือบสองปีที่กลับมาเขียนภาพใหม่โดยใช้สีน้ำ เลือกทำงานยามว่างเป็นงานอดิเรก ภาพบุคคลที่ประทับใจ เคยแวดล้อมใกล้ชิด ตั้งแต่เพื่อนสนิท คนรัก ผู้มีพระคุณ จนถึงคนที่ชื่นชอบ ถูกถ่ายทอดจำนวนถึง หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด ชิ้น และนำมาโพสต์ลง เฟซบุ๊ค ให้ผู้รักงานศิลปะได้ชมอย่างเสรีบนแกลเลอรี่ออนไลน์ กระแสตอบรับที่ดีเกินคาด จึงคัดสรรผลงาน สามสิบเก้า ภาพ จัดแสดงในนิทรรศการ Face to Face สีน้ำจาก เฟซบุ๊ค ที่หอศิลปวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานคร
แล้วก็เราก็เริ่มจะรู้สึกว่า ชีวิตคนเราจริงๆแล้วก็คือเรา คนที่เราสนิทด้วยคนที่เรารู้จัก คนที่เรารักเนี่ยอาจจะมีจำนวนไม่กี่สิบคน ไม่ถึงร้อยอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยเริ่มมาสนใจเริ่มมาให้ความสำคัญกับ จักรวาลเล็กๆก็คือคนที่ผมรักและคนที่รักผมนะแล้วผมก็ถ่ายทอดความรู้สึกนี้ออกมา
แม้จะช่วยให้สื่อสารกับคนดูได้อย่างแพร่หลายและรวดเร็ว แต่การนำภาพขึ้นเว็บไซต์ กลับมีข้อจำกัดที่ภาพวาด ไม่สามารถสะท้อนอารมณ์ของศิลปินออกมาได้อย่างเต็มที่ผ่านทางหน้าจอคอมพิวเตอร์
ว่าของจริงกับใน เฟซบุ๊ก แตกต่าง รูปถ่ายยาก มันไม่ได้อารมณ์มันไม่ได้ความรู้สึกเวลาเราดูรูปเขียนจริงเราเดินทางมาเนี่ยมันได้กลิ่นไอของความรู้สึกที่ดีๆของงานศิลปะเดินขึ้นมาเห็นนู่นเห็นนี่ขึ้นมาดูสีแล้วสีเนี่ย รูปถ่ายถ่ายไม่ได้ มันยากรูปพิมพ์ก็พิมพ์ไม่ได้ รูปจริงเนี่ยมันได้รสชาติกว่ามันได้อารมณ์มากกว่ามันมีสีที่ซับซ้อนที่ไม่สามารถพิมพ์ได้ไม่สามารถถ่ายเก็บได้ดังนั้นในรสชาติของฝีแปรงก็ดีในรสชาติของสีที่ทับซ้อนกันก็ดี มันเป็นเรื่องที่แบบต้องมาดูของจริง
เวลาเรา เอาภาพเหล่านี้กลับเข้าไปอยู่ในเทคโนโลยีหรือกลับเข้าไปอยู่ใน เฟซบุ๊ก มันจะเห็นเห็นชัดขึ้นว่าบางครั้งการเห็นเฉพาะใบหน้าที่บอกเอ่อสื่อภาษาความเข้าใจอย่างเดียวไม่พอ มันจะต้องเข้าใจถึงอารมณ์ความรู้สึกเข้าใจถึงสภาวะจิตใจที่มันเทคโนโลยีผมเชื่อว่าวันข้างหน้าเขาพยายามที่จะก๊อปปี้หรือเลียนแบบมนุษย์ให้ลึกซึ้งขนาดนี้ครับ
บุญกว้างนนเจริญ สร้างชื่อในฐานะเป็นหนึ่งในศิลปินที่ร่วมฝากผลงานเขียนภาพจิตรกรรมฝาผนัง ที่วัดพุทธประทีปกรุงลอนดอน ประเทศอังกฤษเมื่อเกือบ ยี่สิบห้า ปีที่แล้ว แม้ผลงานส่วนใหญ่จะเป็นภาพเขียนทิวทัศน์ด้วยสีน้ำมัน หากแต่การเขียนสีน้ำกลับเป็นอีกงานที่ชื่นชอบและเลือกทำยามว่างในช่วงสองปีให้หลังมานี้ เพียงเพื่อต้องการบันทึกภาพของคนที่คุ้นเคย และตั้งใจเพียงโพสต์แสดงบนโลกออนไลน์ จนเมื่อผู้ชมเรียกร้องให้จัดแสดงจริง ศิลปินรุ่นใหญ่ยอมรับว่า Facebook มีส่วนสำคัญที่กระตุ้นให้ผลิตผลงาน และเป็นที่มาของนิทรรศการ Face to Face สีน้ำจาก Facebook จัดแสดงที่ People Gallery หอศิลปวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานคร ถึงวันที่ สิบเอ็ด เมษายน
แม้ว่าสิทธิทางการเมืองในตะวันออกกลางนั้นยังเป็นข้อกังขาอยู่ก็จริงนะคะ แต่ว่าเสรีภาพในการลงคะแนนเสียงของชาวอาหรับ ยังพอมีให้เห็นจากรายการเรียลิตี้โชว์นี่แหละค่ะ ซึ่งพวกเขานั้นสามารถเลือกลงคะแนนโหวตเลือกผู้ชนะได้อย่างเต็มที่เลยนะคะ ผ่านช่องทางทีวีดาวเทียม โดยไม่ถูกคุกคามเหมือนกับรายการในสถานีของภาครัฐค่ะ